ใครกำลังส่องบ้านมือสองต้องมุงด่วนกับแคมเปญ Big Sale 0%นานสูงสุด 6 เดือน จากบ้านมือสองกสิกรไทย เขามีให้เลือกครบทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์ ในกรุงเทพและปริมณฑลส่วนลดสูงสุด 40%เดี๋ยวพาไปดูบ้านหลังนี้กัน บอกเลยว่าที่ที่เราอยู่ในทำเลดีมาก ใกล้ทางด่วน วงแหวน ใกล้ห้าง ใกล้ตลาด ใช้ชีวิตง่ายสุดๆ บ้านสภาพดีเหมือนได้บ้านใหม่เลย ทุกคนดู living room โปร่งสบายมาก ห้องนอนก็ปัง ห้องน้ำก็เป๊ะ บอกเลยว่าไม่ต้อง renovate เยอะ ส่วนกลางสุดชิลสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนกว้าง จะมาบอกว่าตอนนี้โปรแรง 0%นานสูงสุด 6 เดือน ฟรีค่าโอนสูงสุด 200,000 บาท กู้ได้ 110%เหลือไปแต่งบ้านได้เลย ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน 2568 นะครับ ยังมีบ้านเดี่ยวและอาคารพาณิชย์ในจังหวัดท่องเที่ยวสุดฮิต นครราชสีมา เชียงใหม่ หรือภูเก็ต บ้านมือสองกสิกรไทย เขาคัด คุ้ม ครบ รีบกดเข้าไปดูที่ลิงก์เลยก่อนหมด